สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันวันที่ 31 ธันวา 67 จ้า สิ้นปีแล้วพี่น้อง มื้อนี้ส่งท้ายเนาะค่ะ ส่งท้ายปี 67 คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขจากหลวงพี่มีเซนส์เนาะค่ะ เลขความฝันพี่น้อง เพิ่นกะบ่สะดวกให้สัมภาษณ์จ้ะ เพราะว่าเพิ่นยากหลายแนวหลายอย่างจ้ะ แต่เพิ่นไลน์มาบอกสาวบ้านนาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันสองคืนติด หลังจากที่เพิ่น ทางหลวงพี่นี่เพิ่นได้ลงคลิปเนาะค่ะ กับทะเบียนรถที่ว่าขับรถชนพังยับ เพิ่นมาฝันอีกแล้วพี่น้อง สองคืนติดวันพระ มื้อวานมื้อก่อนนี่ สองคืนติดเลยจ้ะ เกี่ยวกับรถ แต่ก่อนอื่นสิไปฟังการเล่าความฝันเนาะค่ะ สาวบ้านนาสิบอกสู่ฟังนี่ไป สิบอกบุญก่อนจ้ะ มื้ออื่นนี่คือวันที่ 1 เด้อค่ะ วันที่ 1 มกรา 68 จ้ะ เป็นผ้าป่าเนาะค่ะ ขอเชิญร่วมงานผ้าป่าเนาะค่ะ สร้างพญานาคองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ สององค์ทางเข้านะคะ ณ วัดสุพลสัทธารามเนาะค่ะ ขอเชิญชวนเด้อค่ะ มื้ออื่นพี่น้องจ๋า มื้อสันวันดีค่ะ ผู้ใดอยากไปร่วมบุญสามารถเดินทางไปได้ที่วัดสุพลสัทธาราม ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะ สามารถเดินทางไปได้พี่น้องจ้ะ สาวบ้านนาก็เป็นกระบอกเสียงบอกบุญเนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันทางวัดหลวงพี่มีเซนส์เนาะค่ะ สร้างองค์ปู่พญานาคทางเข้าวัดจ้า ทางหลวงพี่เพิ่นเว้าจังซี่เด้อพี่น้อง เพิ่นจะฝันเกี่ยวกับรถจ้ะ ฝันเกี่ยวกับรถแต่คืนวันพระ เกี่ยวกับรถอีกแล้วว่ารถเสียว่าซั่น สองคืนซ้อนเลยเด้จ้ะ หาจังใดก็บ่พ้อ เกี่ยวกับรถคันนี้ล่ะจ้ะ คันที่สาวบ้านนาสิเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ ที่ได้ลงคลิปไปแล้วจ้ะ กะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งรูปรถคันนี้มาให้เบิ่งจ้ะ คันนี้ล่ะพี่น้อง ที่สาวบ้านนาได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้น ที่ฝันว่ารถเนาะค่ะ ถืกชนพังยับทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง ถอยหน้าถอยหลัง ชนพังยับเลยจ้ะ 2724 2724 แล้วเนาะค่ะ คืนวันพระ วันที่ 28 29 ที่ผ่านมาวังหัน เพิ่นฝันสองคืนติดว่ารถคันนี้หายพี่น้อง หาบ่เจอค่ะ ก็คือจังสิว่าฝันย้ำคักแท้พี่น้องค่ะ ทะเบียนรถคันนี้ล่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งเด้อ ที่สาวบ้านนาได้ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะ ได้ลงคลิปไปแล้วค่ะ ที่ในความฝันเนาะค่ะ หลวงพี่มีเซนส์เนาะค่ะ ที่เว้าสู่ฟังว่า เพิ่นฝันเห็นรถทะเบียนคันนี้ 2724 2724 นี่ให้ตัดเล่นนำพี่น้อง 2772 2442 หรือ 22 หรือ 74 ประมาณนี้ก็ได้ แต่ผู้ใดทุนน้อยก็ซื้อ 2772 2442 นี่ก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ แล้วบังเอิญบังเอิญเนาะค่ะ ไปชนกับตัวเลขที่หลวงพี่มีเซนส์ชอบ ที่ปล่อยตั้งแต่ต่องวด ปล่อยตั้งแต่ต่องวดคือ 947 วิ่งไปที่ 7 แล้วก็ 27 นี่ชนไปที่ 27 ถ้าตัดเล่นก็สิชนไปที่ 4774 อันนี้ตัวเลขชอบส่วนตัวเด้อ ที่สาวบ้านนาลงไปตั้งแต่ต่องวดจ้ะ 947 นี่พี่น้อง 97 79 นี่ตรงหลายสำนักอยู่เด้ ให้ตัดเล่นนำเด้อค่ะ แต่ว่าทางหลวงพี่มีเซนส์เพิ่นมักเลข 7 ให้วิ่งเอา วิ่งไปที่ 7 ค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งเปรียบเทียบกัน ตัวเลขความฝันกับตัวเลขสูตรคำนวณตรงกันคักพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ 27 ฝันสองคืนติดอีกแล้ว หลังจากวันที่ 28 วันที่ 29 ว่าหั่น ฝันว่ารถคันนี้หาย ทะเบียนรถคันนี้หาย 27 กับ 24 27 24 ให้ตัดเล่นเอาพี่น้อง แต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้ตัดเด้อ สองย้ำ ฝันสองคืนย้ำ สองคืนติด 28 29 เนาะจ้ะ เฉพาะวันพระวันโกนว่างั้น แต่เพิ่น ทางหลวงพี่มีเซนส์เพิ่นก็ยากงานพี่น้อง เพิ่นเตรียมงาน มื้ออื่นก็สิเป็นงานเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ แต่ว่าสาวบ้านนาก็หยิบยกเอามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเนาะค่ะ ข้ามีโชคมีหมาน ข้าว่าการสร้างองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ อาจจะมีโชคได้ร่วมบุญกันก็ได้ สายปู่ สายญาณปู่พญานาคเนาะค่ะ มาตุ้มมาโฮม มาซอยกันให้ผ่านไป ให้สร้างองค์ปู่องค์ย่าให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอเนาะค่ะ ขอเด้อ ทรัพย์อันใดที่เป็นของ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ขอพรองค์ปู่องค์ย่าประทานทรัพย์ให้เนาะค่ะ ก็ด้วยความบังเอิญเนาะค่ะ เลขไปชนกัน หรือผู้ใดเนาะค่ะ อยากร่วมบุญเนาะค่ะ ตามนี้เลยค่ะ หมายเลขบัญชีทางวัดโดยตรงเนาะค่ะ โอนเข้าบัญชีทางหลวงพี่มีเซนส์ได้เลยจ้า เพราะว่าร่วมกันสร้างแปลงเนาะค่ะ แต่ว่ากำแพงก็ร่วมกันจนว่าเสร็จเนาะค่ะ บอกบุญจนว่าแล้ว ต่อมานี่ก็มาสร้างองค์ปู่องค์ย่าก็นั่นล่ะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาก็ย้ำคือเก่าเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดค่ะ ทุกอย่างแล้วเป็นการแค่แบ่งปันตัวเลขเป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจนำเด้อพี่น้องค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำพี่น้อง 27 นี่งามงามพี่น้องจ๋า แต่ว่าสิออกบ่ออกกะบ่รู้ สามตัวเม็ดเดียว 947 เด้อ นี่ตรงกัน 7447 ทะเบียนรถก็คือกันตรงกัน กะความบังเอิญคักอยู่พี่น้อง ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเด้อค่ะ แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องนำแน่ค่ะ มื้อนี้ก็ส่งท้ายปีเนาะค่ะ 31 ธันวา 67 มื้อส่งท้ายปีค่ะ มื้ออื่นก็สิปีใหม่แล้ว ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC ขับรถระมัดระวังเด้อค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ขับรถไปไสมาไสก็ระมัดระวังจ้า เอาพี่น้องคะ คลิปนี้เนาะค่ะ สาวนาบ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอให้แฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คนโชคดีเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวย จับเงินล้านเงินแสนเนาะค่ะ ส่งท้ายปีแล้วขอให้สิ่งใดบ่ดีเนาะค่ะ สิ่งใดที่สาวนาเว้าผิดพลาดประการใดเนาะค่ะ ก็ขออโหสิกรรมไว้ในปีนี้ค่ะ ปีใหม่เริ่มต้นใหม่เนาะค่ะ ให้แต่พ้อแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะ ให้สาวนาบอกตัวเลขตัวใดให้ FC แฟนช่องเนาะค่ะ มีโชคมีหมานนำสู่ผู้สู่คน ให้มีดวงสมพันธ์กันเนาะค่ะ ก็นั่นล่ะค่ะ ให้มีเงินล้านเงินแสนสู่ผู้สู่คน คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง